สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ พี่ๆคะวันนี้นะคะน้องฝนมีรถเข้าใหม่นะคะ นี่เลย Toyota Revo Cab นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้น ไมล์น้อยมาก รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าหรือพี่ๆคนไหนที่ตามหาอยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะกระบะแคป Toyota Revo นะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ ออกรถกับน้องฝนไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่ๆค่ะพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ จองออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมดสามสาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ เราก็อยู่สุราษฎร์ธานีสองสาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ เราก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินใกล้ที่ไหนก็แวะกันเข้ามาดูรถ สามารถติดต่อน้องฝนโดยตรงได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะพี่ๆขาสนใจนะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะรถทุกคันนะคะ เรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหม เช็คหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพ Toyota Revo Cab สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวยมากๆนะคะคันนี้นะคะ ได้หน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะแบบนี้ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะรีบตัดสินใจนะคะยางก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้พี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะ นี่สภาพรถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำให้ทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะเป็นตัวไฮรักนะคะรีโวมีไฟเรียมาที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อย ใส่คิ้วมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง นี่ค่ะ ภายในนะคะ อาจจะสกปรกนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่าเพิ่งตกใจนะ นี่ค่ะ นี่พี่ๆอย่ามัวแต่มองนะ เดี๋ยวรถจะติดจองนะคะพี่ๆขาไม่ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวนะพี่บอยตั้งไอ้นี่เดี๋ยวบอยนี่นี่พี่ๆเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ นี่ได้หน้าจอสัมผัสนะคะ แบบนี้เลยนี่มีที่วางแก้วให้สองช่องคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่คอนโทรลด้านหน้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะด้านบนนะคะ ก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะมีรอยขัดนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่เลย อ่า อ่ะเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้อย่าเพิ่งตกใจนะคะพี่พี่ขา นี่ค่ะ อ่ะเบาะตรงนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยเบาะหนัง สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ขาสภาพคงสวยงามเนาะ นี่ ใครที่หาอยู่กระบะแคปออโต้สีดำนะคะ ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้มีสีดำสีบรอนซ์สีขาวนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดาก็มีนะคะ พี่พี่ขามีครบเลยนะคะ นี่ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะจ๊ะ สภาพสวยเดิมนะคะ พี่พี่ขามั่นใจได้นะคะ ของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ สวยเดิมทุกคันนะคะอ่ะ ถ้าลูกค้าซื้อไปตรวจเจอบอกว่ารถคันนี้ชนมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมมาทางร้านยินดี รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะพี่พี่ขานี่คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะฮารักรีโวนะคะ นี่เลย อ่ะ แม็กไลเนอร์ก็สภาพคงสวยงามนะคะ พี่พี่ขานี่เลยค่ะ นี่ ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ สภาพยังสวยเดิมปกตินะคะพี่พี่ขา นี่ไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพยังสวยเดิมนะคะพี่พี่ขาแบบนี้เลยนี่ค่ะ มั่นใจได้เนาะนี่ค่ะ อ่า นี่ สวยมากๆสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ หรือใครที่หาอยู่นะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่ๆขาได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนนะคะ นี่ คันนี้ไม่แค่ห้าหมื่นหนึ่งเหมือนที่น้องฝนแจ้งไปเบื้องต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย อ่ะได้กุญแจไปสองดอกเนาะ แบบนี้เลย นี่ สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะพี่พี่ขา นี่เลย ใครที่หาอยู่นะคะ กระบะแคปออโต้นะคะ รีบตัดสินใจนะ รถมีมือรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ พี่พี่ขาตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะพี่พี่ขา มั่นใจได้นะคะ นี่อันนี้ก็มีแผ่นรองมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่พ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 ี่คนไหนที่สนใจนะคะ ทัก inbox กันเข้ามาหาน้องฝนหรือว่าโทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยปรึกษาในส่วนของเอกสารได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถได้นะคะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะ ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมดสามสาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานีสองสาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ หรืออยากอยากจะติดต่อน้องฝนได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรติดต่อได้เลยนะคะ รถทุกคันเรามี warranty หลังการขายเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ สองปีนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มั่นใจได้เลยออกรถไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สนใจก็โทรหาน้องฝนได้นะคะคันนี้สีดำสวยๆหล่อๆเท่ๆผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้น ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่หาอยู่เนาะวันวันนี้นะคะก็จัดมาให้แล้วนะคะคันนี้นะคะอ่ะใครที่สนใจนะคะ Toyota Revo นะคะแคปเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง สีดำคันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือติดต่อน้องฝนได้นะคะพี่ๆคะคันนี้เนาะแล้วก็อีกคันนึงนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะนี่ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันเลยนะคะ รถใหม่ปีใหม่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะคันนี้ก็ Toyota Revo Cab นะคะคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะคันนี้ก็สภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะ ไม่แพ้กับคันเมื่อตะกี้เลยนะคะ สีสวยโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆนะคะ นี่ มีดวงไฟมาให้เรียบร้อยใสกิ้งใสสะอาดไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านเอาไปทำความสะอาดให้เอาไปล้างให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในนะคะ ก็ยังสภาพก็คือยังมีรอยฝุ่นรอยอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้ใครบ้างไม่สนใจเนาะ อ่ะ ด้านหลังก็เบาะมาให้สภาพคงสวยงามคงเดิมนะคะ มั่นใจได้เนาะ นี่ค่ะพี่ๆนี่เลย อ่ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่สภาพคงสวยงามนะจ๊ะ เพดานอะไรก็อาจจะมีรอยยันนิดนึงนะคะ เดี๋ยว ทำความสะอาดได้นะคะ อ่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ สนใจรถคันไหนอยู่สอบถามกันเข้ามาได้เลยเนี่ยนะคะพี่พี่ขาของเรานะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันสามารถตรวจสอบได้เช็คศูนย์ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ติดน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า แอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ประวัตินี้ก็ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปาน หนึ่ง สาขา และก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบิน ใครที่ไหนก็แวะกันเข้ามาดูรถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ รถทุกคันเรามีการตรวจเช็คก่อนออกรถให้ สามสิบ รายการนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ สนใจติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ